น้องแอบิเกลกับเครื่องหัวสุดอลังการ เจ้าแม่แฟชั่นตามรอยแม่ชม เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดครบ 2 เดือนไปหมาดๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกลเด็กหญิงแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ทายาทหมื่นล้านคนที่ 3 ของนักแสดงพิธีกรชื่อดังชมพู่ อารยากับนักธุรกิจหนุ่มน็อต วิศรุตที่ลืมตาดูโลกขึ้นมาปุ๊บก็ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวจิ๋วฮอตมาแรง ความนิยมพุ่งสูงปรี๊ดเลยล่ะค่ะแซงหน้าคุณแม่แบบไม่เห็นฝุ่นแล้วล่ะค่ะ ซึ่งช่วงนี้หม่ามีก็จะคอยอวดความน่ารักน่าชังของน้องแอบิเกลให้พี่ๆแฟนคลับนั้นได้ติดตามกันอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นน้องซุปตากับแฟชั่นไอคอนสุดคิ้วด้วยเครื่องหัวสุดอลังการพร้อมแคปชั่นระบุว่า วันว่างของนางแบบ โอ้ยช็อตนี้ใครเห็นก็ต้องละลายหลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ น่ารักน่าฟัดเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ